เป็นคันเดียวในประเทศไทยแล้วในโลกด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าตัวเก่านะ
ใช่ตัวเก่า
ให้เป็นโฉมในราคายี่สิบล้านแล้วทุกอย่างในที่พี่ทำนี่คือของแท้หมดใช่ไหมฮะ
ใช่ของแท้ทุกชิ้น
คือเก้าเก้าสองเนี่ยคือของแท้เลยนะเนี่ยผมเห็นแล้วรถผมเขินเลยอะรถผมเขินเลยอะมาเจอของแท้ที่เดียวรถผมเขินเลยอะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมมาหาพี่เก่งพี่เก่งอันนี้รถรุ่นไหนเนี่ย
ครับ Porsche เก้าแปดเจ็ดจุดสอง ครับพี่
เฮ้ยจากรถอะไรเป็นรถอะไรพี่จากรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนดีกว่า
Porsche เก้าแปดเจ็ด เป็น Porsche เก้าเก้าสอง จี ที สาม Touring ครับผม
คือวันนี้นะครับที่ผมพามาดูนะครับคือคันนี้เป็นคันเดียวในประเทศไทยแล้วในโลกด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
ที่แปลงจากรุ่นเขาเรียกว่าตัวเก่านะ
ครับ ใช่ตัวเก่า
ให้เป็นโฉมในราคายี่สิบล้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
จากปกติแล้วอะโฉมเดิมมันอะอยู่ประมาณล้านกว่าบาท
ใช่
พอแปลงปุ๊บดูไม่รู้เลยนะว่ามันอยู่ในโฉมจากจากโฉมล้านกว่าบาทอะเป็นยี่สิบล้านได้อะ
ใช่ครับ
แล้วทุกอย่างเนี่ยดูดิมาดูสเกลกันก่อนนะครับเอาพี่เก่งผมจะถามพี่เก่งว่าพี่เก่งทำอะไรบ้างครับกับรถคันนี้
เอ่อ ก็มีแปลงหน้าหลังครับผม
ครับผม
แปลงผงหน้า หน้าด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ เอ่อ ตรงกลางยังเดิมอยู่
อ๋อตรง
ลูกค้าอยากได้เดิมไหม
อ๋อตรงนี้เดิมอยู่
ใช่ อยากให้มองเห็นว่ามันเป็น
ครับ
เก้าแปดเจ็ด
อ๋อ
อยากเป็นอารมณ์ เก้าแปดเจ็ด อยากสุดในรุ่น เก้าแปดเจ็ด นะพี่
อ๋อครับผมแต่มองโดยรวมแล้วผมไม่รู้เลยนะว่า
ครับ ใช่ ถ้าคนทั่วไปมองไม่รู้พี่ต้องคนเล่นถึงจะรู้
ว่า ใช่ครับผมใช่ครับมองไม่รู้เลยแล้วทุกอย่างในที่พี่ทำนี่คือของแท้หมดใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ของแท้ทุกชิ้นพี่
แล้วพี่ก็รับทำด้วยใช่ปะ
ใช่รับทำด้วยพี่
อ่าใครที่ขับรถในราคาล้านกว่าบาทนะครับอยากจะเป็นยี่สิบล้านต้องติดต่อช่องทางไหนพี่
เอ่อ ศูนย์เก้าศูนย์หกหนึ่งหกเก้าแปดหกสอง เก่งครับ เฟซบุ๊ก เก่งคัมภีร์เสนากิจกับคัมภีร์เสนากิจครับ
อ่าใครอยากได้แบบราคาแบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ที่ที่แปลงเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
เอ่อถ้าแปลงหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ครับ
เฮ้ยถือไม่แพงนะ
ใช่ครับพี่
เราอารมณ์ขับรถยี่สิบล้านเลยนะ
ใช่ ประหยัด ยี่สิบ ล้านพี่
โอ้โหอ่ะผมจะพามาดูว่าพี่เก่งทำอะไรตรงไหนบ้างครับวันนี้ที่พี่เก่งทำมีอะไรบ้างพี่
ครับ ก็มีช่วงด้านหน้านี่พี่ ช่วงหน้าท่อนนี้
อ่ะ
ท่อนด้านหน้า
ช่วงด้านหน้านะครับช่วงนี้นะครับ
ใช่ ทั้งหมดเลย
เราต้องบอกก่อนนะครับว่าคือของแท้นะใช่ไหม
ครับใช่ ของแท้หมดเลยพี่
คือของแท้นะคือของแท้ของรถรุ่นไหน
เอ่อ Porsche เก้าเก้าสอง จี ที สาม RS พี่
อ่าคือเก้าเก้าสองเนี่ยคือของแท้เลยนะเนี่ยก็คือแก้มฝากระโปรงไฟหน้ากันชนกระจังนี่คือของแท้นะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ด้านท้ายอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
ด้านท้ายนี่คืออันนี้พี่พี่เก่งเขาคัสตอมขึ้นมานะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่สั่งมาจากบันไดพี่ ไล่มานี่เลย
โอ
ตัวบันไดค้นละอย่าง
อ๋อไล่มาจากบันไดเลย
ใช่
อ๋อไล่ให้มาแบบรับกันใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ ให้มารับกับบันไดพี่บันไดเป็นของแท้
อ๋อ โอ้โหดูดิ แล้วผมเราผมบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้เปิดได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ความเร็วเท่าไหร่มันถึงจะเปิด
ร้อยยี่สิบเปิด
ร้อยยี่สิบนะครับเนี่ยตรงนี้เปิดได้นะครับอ๋อดูดิทุกอย่างนะครับที่พี่เก่งทำนะครับคือของแท้ทั้งหมดนะครับผมนะฮะทุกชิ้นเนี่ยคือของแท้ทั้งหมดนะครับเราพามาดูนี่ที่นี่เนี่ย
ครับ
ใครที่แบบว่าสายแปลงสายคัสตอมหรือว่ารถอุบัติเหตุรถอะไรนี่ดูดิดูดิของแท้เนี่ย
ใช่ครับพี่
ผมเห็นแล้วรถผมเขินเลยอะรถผมเขินเลยอะ มาเจอของแท้ที่เนี่ยรถผมเขินเลยอะโอ้โห พี่เก่ง
ครับ
รับทำใช่ไหมเนี่ย
รับทำพี่
อ่ะใครที่อยากจะแปลงนะมาเลยเดี๋ยวจัดให้ไปรอรอแบบนี้เลยครับผมนะครับในราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาท
ครับ
นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้ใช่ไหมทำสีใหม่ปะ
เลือกได้พี่ใช่ครับเลือกได้
อ่ะลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาสีอะไรนะครับแล้วก็ลูกค้าแค่นำรถมาอย่างเดียว
ใช่ครับ
กับตังในกระเป๋านะครับผมนะฮะก็ของแท้ทั้งหมดนะฮะ
ใช่ ครับ
ทางพี่เก่งจัดให้เลยครับคนนี้เนี่ยเจ๋งจริงครับดูดิ ดูจากอะไรล่ะ มาแต่งนู่นของแท้นะ ของแท้นะอรุณรถไฟฟ้านะผมไปดูมารุ่นรุ่นอะไรนะ
เอ่อไอไอเจ็ดพี่
ไอ ไอ ไอเจ็ดดูดิเห็นไหมดูดิมีหมดเลยนู่นเบลเล่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหดูดินี่ มีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลยอะครับผม ก็เขาขายอะไหล่ของแท้ด้วยที่นี่นะครับเป็นเป็นของมือสองจากประกันป่ะ
ครับ ใช่ประกันด้วยเอ่อนำเข้าด้วยพี่ครับ
โอ้ นี่นี่ ดู ดูดิ ดูดิใครที่จะแปลงรุ่นนี้นะไม่ต้องไปซื้องานไฟเบอร์เลยมาซื้อของแท้ที่นี่ได้เลย
ใช่
ผมเห็นแล้วผมเขินเลยของผมนี่ของปลอมหมดเลยครับผมของผมเป็นงานคัสตอมหมดเลยแต่
แต่ของพี่กิจสวยพี่
แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ้าผมซื้อของพี่เก่งไปจะใส่รถผมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะสเกลผมมันไม่ได้ไงสเกลผมไม่ได้
แก้หน่อยน่าจะได้พี่
เออต้องต้องต้องตัดรถแล้วแหละถึงจะใส่ได้นะครับอ่ะ
ครับ
โอเคนะครับวันนี้ผมก็พามาชมคันนี้นะครับก็ ต้องขอโทษพี่นะครับที่แบบนานเลยครับที่รอผมนานเลยพี่ครับผมวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่เก่งและขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ครับผม ครับ